สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะ พอดีพรุ่งนี้มีออเดอร์เข้ามาให้ส่งก่อนเที่ยงนะคะ วันนี้ก็5 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นเป็ดรอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะได้ไม่ต้องเร่งรีบจนเกินไปนะคะ อีกอย่างเป็ดเขาก็จะได้เปื่อยนุ่มแล้วก็เข้าถึงรสชาติเครื่องเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทุกขั้นตอนนะคะว่าที่ร้านเราทำยังไงนะคะ ก็มาดูวิธีการตุ๋นเป็ดกันก่อนนะคะลืมบอกนะคะ เราใช้ชิ้นส่วนขาเป็ดอย่างนี้นะคะ ตัดเล็บแล้วก็ขัดถูให้สะอาดนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนน่องเป็ดนะคะ ทั้งสองอย่างนี้เราซื้อจากแมคโครนะคะ เป็นแบบแช่แข็ง ก็ 1 ชุดนะคะ เราขายแค่ราคา 50 บาท นี่ค่ะ ก็จะมีตีน 2 ตีน แล้วก็น่อง 1 น่องนะคะ จริงๆกำไรมันก็น้อยมากนะคะ แต่ว่าในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ถ้าเราขายแพงเราก็จะขายยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขายพออยู่ได้นะคะ มาดูในส่วนของเครื่องเทศนะคะ ที่เราใช้ก็จะมีเม็ดเก๋ากี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเก๋ากี้ใช่ไหม เม็ดสีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็ดหอมล้างทำความสะอาดอย่างดีนะคะ เพราะว่าเห็ดหอมเขาจะมีฝุ่นละอองมีเวลาเราล้างแล้วมันเป็นเศษฝุ่นเยอะนะคะ อันนี้แตงล้างทำความสะอาด 3-4 รอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาลงไปตุ๋นในหม้อเพื่อที่จะให้ความหอมของเห็ดออกมาในน้ำซุปนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แตงใส่นะคะ ก็คืออบเชยกับโป๊ยกั๊ก แต่ว่าอันนี้เป็นแบบบดละเอียดแล้วนะคะ ที่เป็นไม้แท่งๆ แล้วก็เป็นดอกจันนะคะ นี่นะคะ อบเชยโป๊ยกั๊ก เสร็จแล้วแตงก็จะใส่อันนี้นะคะ เป็นเครื่องเทศเครื่องตุ๋นนะคะ ซองละ 10 บาท เขาจะด้านในก็น่าจะมีข่าแห้งก็มีคล้ายๆกับตัวนั้นแหละที่บดนะคะ แต่ว่ามันจะมีตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะในนี้นะ วันนี้นะคะแตงใช้เป็ดทั้งหมด 5 กิโลนะคะ แตงก็จะใส่เครื่องเทศไป 2 ห่อนะคะ เครื่องเทศนี้ แล้วก็ในส่วนของเครื่องรานะคะ ที่เคยมีเพื่อนถามกันเข้ามาว่าเครื่องราหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เครื่องรา เป็นซองสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นเม็ดผักชีแล้วก็ผงอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาจะให้รสชาติแบบเผ็ดร้อนนะคะ ซึ่งถ้าทำไก่ตุ๋นคืออันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าทำเป็ดก็ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเป็ดเขาจะมีกลิ่นที่แรงกว่าไก่นะคะ ก็ใส่เครื่องรานะคะ เครื่องเทศแตงก็ใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็แตงจะมี ข่าสดนะคะ ทุบ แล้วก็อันนี้เป็น ส่วน โคนของต้นหอมนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าแตงไม่อยากทิ้งนะคะ แล้วก็มีกระเทียม เดี๋ยวกระเทียมรากผักชี แล้วก็พริกไทย แตงจะนำไปบดนะคะ เตรียมเครื่องที่จะบดนะคะ แตงก็ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไป กระเทียมรากผักชี แล้วก็ ส่วนรากของต้นหอมนะคะ และแตงก็จะใส่เม็ดผักชีที่อยู่ในเครื่องรานะคะ หรือว่าใครจะซื้อแยกมาใส่ก็ได้นะ แต่ว่าแตงไม่เน้นเม็ดผักชีเยอะ เพราะว่าเราใส่รากผักชีลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เก๋ากี้นะคะ ลงไป ใส่ลงไปบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็แตงมีพริกไทยที่แตงบดไว้หยาบๆแล้วนะคะ แตงก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนมีพริกไทยเม็ดก็ใส่พริกไทยเม็ดนะคะ แล้วแตงก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ลงไป ให้พอดีกับเครื่องเทศที่เราใส่นะคะ แล้วก็ปั่นนะคะ ปั่นเสร็จนะคะ ก็จะได้น้ำ ลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนของหม้อน้ำซุปนะคะ แตงตั้งน้ำเปล่าๆรอไว้แล้วนะคะ แล้วก็แตงจะใส่เห็ดหอมนะคะ ที่ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องตุ๋นตัวนี้นะคะ ใส่ลงไป 2 ชุดค่ะ แล้วก็ใส่โป๊ยกั๊กอบเชยบดละเอียดนะคะ ครึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็ใส่ผงเครื่องรานะคะ ที่เขาให้มาทั้งหมดค่ะ ใส่ข่าลงไปนะคะ ข่าทุบ แล้วก็ใส่ ตัวน้ำที่เราปั่นลงไปนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ แต่ว่าแตงเอามาเทใส่ในโถปั่นนะคะ เพื่อล้างคราบต่างๆที่มันติดอยู่ขอบๆนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดอง แล้วแตงก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลกรวดนะคะ น้ำตาลกรวดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จะให้รสชาติที่หวานกลมกล่อมกว่าน้ำตาลทรายนะคะ แตงใส่ไปประมาณ1ทัพพีครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณ 1 ทัพพีค่ะ ต่อเป็ด 5 กิโลนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวตัวนี้นะคะ ตราง่วนเชียงจะให้กลิ่นหอมนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 2 ทัพพีค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำตัวนี้นะคะ แตงใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่ลงไปไม่ต้องให้สีเข้มมากนะคะ ใส่ซอสหอยนางรม 1 ทัพพีนะคะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวถึงจะมาใส่เนื้อเป็ดนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ แตงจะไม่ใส่หัวไชเท้านะคะ เพราะว่าแตงรู้สึกว่าถ้าใส่หัวไชเท้าแล้วกลิ่นหอมของเครื่องเทศต่างๆนะคะ มันจะไปอยู่ในหัวไชเท้าหมดทำให้เนื้อเป็ดแล้วก็น้ำซุปนะคะ ไม่มีกลิ่นหอมนะ อันนี้คือแตงคิดเอาเองรู้สึกเองนะคะ แตงก็เลยไม่ใส่เพราะว่าในน้ำซุปนี้นะคะ แตงตุ๋นเป็ด 5 กิโลค่ะ แตงก็เลยคิดว่าน้ำซุปแตงมั่นใจว่ามันจะหวานกลมกล่อมแน่นอนนะคะนี่นะคะ หลังจากที่แตงต้มมาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แตงได้เติมซีอิ๊วดำลงไปเพิ่มนะคะ แตงต้ม 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เขาเดือดทั่วแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สตั้งทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆ 1 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีห้าหัวรุ่งนะคะ เราจะตื่นมาตุ๋นต่ออีกสักประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะสวัสดีเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้านะคะ แตงก็ติดแก๊สแล้วก็อุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวแตงจะตั้งไฟต่ออีก 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าแตงลองเอาส้อมมาจิ้มแล้วคือเนื้อเขาเริ่มนิ่มแล้วนะคะ แตงจะตั้งไฟต่ออีก 1 ชั่วโมงแล้วพอครบ 1 ชั่วโมงแล้วค่อยชิมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงต้องเติมอะไรไหมนะคะ ทำกระเทียมเจียวนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ วันนี้แตงใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นจะได้ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะคะ ใส่กระเทียมไทยลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันพืชนะคะ ใส่ไปเกือบๆจะพอดีกับกระเทียมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะปั่นค่ะ นี่คือกระเทียมที่บดได้นะคะ บดให้ได้เนื้อประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำมาเทลงใส่กระทะนะคะ นี่นะคะแตงเติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ให้เราดูปริมาณนะคะว่าปั่นออกมาแล้ว เนื้อกระเทียมเขา ข้นเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวแตงก็จะ เปิดแก๊สเบาๆนะคะ ผัดจนกว่ากระเทียมจะ สุกเหลืองหอมนะคะ แบบนี้คือใกล้จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแตงจะผัดต่ออีกนิดนึง ให้สีเข้มขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องให้สีเข้มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปิดแก๊สแล้วมันแช่อยู่ในน้ำมันมันก็จะสีเข้มขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวแตงขออีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนนะคะ อันใหญ่อันเล็กคือเขาก็จะสุกใกล้เคียงกันหมดนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงอันเล็กเขาจะไหม้ค่ะ นี่นะคะแตงปิดแก๊สแล้วนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในน้ำมันอย่างนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวสีเขาก็จะ เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แตงไม่ได้ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะคะ เพราะว่าแตงจะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปด้วยค่ะ นี่นะคะ แตงก็เตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแตงจะให้ดูนะคะ อันนี้คือส่วนน่องกับส่วนขาเป็ดนะคะ ที่แตงตุ๋นไว้ เราตักส่วนเนื้อขึ้นมานะคะ น่องเป็ดเขาจะไม่เละนะคะ ตุ๋นเปื่อยเขาก็ยังไม่เละ ไม่เหมือนน่องไก่นะคะ แล้วก็ขามีเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวก็จะจัดใส่ลงกล่องค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือเส้นหมี่ เป็นเมนูเฉพาะกิจแบบนี้นะคะ เราก็จะมีแค่เส้นหมี่อย่างเดียว แล้วก็ลวกไว้เสร็จเลยนะคะ ครั้งเดียว เราจะไม่ลวกทีละชามนะคะ ส่วนนี้ก็คือผักบุ้งกับถั่วงอกนะคะ ลวกเสร็จเรียบร้อย ในส่วนของเครื่องเคียงเครื่องปรุงต่างๆ ก็จะมีกระเทียมเจียว พริกไทย แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ เดี๋ยวแตงจะจัดลงกล่องนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่แตง จัดใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ ประมาณนี้ค่ะ กล่องละ 50 บาทไม่แพงเลยนะคะ ด้านล่างก็แตงจะรองเส้นนะคะ เดี๋ยวแตงจะยกให้ดู นี่คือมีเส้นแล้วก็ถั่วงอก ผักบุ้ง แล้วก็มีเห็ดหอม1ดอก ข้างบนก็จะเป็นน่องเป็ด แล้วก็ขาเป็ด2ขา แล้วก็โรยกระเทียมเจียวพริกไทย แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วน้ำซุปเดี๋ยวแตงจะตักใส่ถุงแยกนะคะ